The Real Nadech Concert เป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบครั้งแรกของณเดชน์คุกิมิยะนะคะที่จะได้หวานใจอย่าง Yaya Urassaya มาเป็นแขกรับเชิญให้ด้วย ซึ่งตอนนี้ใกล้วันเปิดขายบัตรเข้ามาแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าโชว์ครั้งนี้จะมีความพิเศษ ความฟินให้แฟนๆได้บอกว่าจิกกัดกันยังไงบ้างนะคะ
ใช่แล้วค่ะ รวมถึงญาญ่าเองนะคะ จะได้ให้กำลังใจอะไรพี่ Nadech เป็นพิเศษหรือเปล่า เห็นว่ามีซ้อมอยู่เรื่อยๆ เมื่อวานเราได้เจอตัวญาญ่าเดี๋ยวต้องไปถามกันค่ะ
แล้วก็ถามถึงเรื่องสุขภาพกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ หลังจากที่มีอาการแพ้ยาแก้แพ้นะคะทำให้เป็นลมกลางกองถ่ายเนี่ยนะคะ ตอนนี้ได้มีการตรวจเช็คร่างกายละเอียดแล้วหรือยังเดี๋ยวเราไปอัปเดตทั้งหมดจาก Yaya Urassaya กันเลยค่ะ
เดือนหน้าค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ช่วงช่วงช่วงสงกรานต์ค่ะ ที่ไม่มีใครทำงานนะคะใช่ใช่
เอออันนี้คือ plan อยู่แล้วว่าเราจะไปเช็คละเอียดอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะนอกจากแพ้ยาตอนนี้
ไม่มีแล้ว
ทำไม
<laughs>
กลัว
เออเรากลัวเรากลัวไหมแบบไปเช็คแล้วแบบจะแพ้นู่นแพ้นี่เพิ่มหรือ
เออ
หนูว่าไม่หรอกค่ะ หนูใช้ชีวิตมานานขนาดนี้แล้วค่ะ หนูคงไม่แพ้อะไรแล้วหรอกมั้ง
เออ
ผ่าน ยี่สิบห้า มาแล้วค่ะ supposedly ทุกอย่างมันต้องดีขึ้นค่ะ
อ่าเออ อ่าเราเป็นประเทศแล้ว
<laughs> ใช่ค่ะ
เออ
ทีนี้เวลาจะกินยาอะไรหรือยังไงเราต้องระวังไหมคะว่าแบบเอ้ยเราจะแพ้หรือว่าอะไรที่ไอ
อืม
อืม
สิ่งที่เราไม่เคยกินอะไรเงี้ย
ก็ก็ก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ก็มันก็ผ่านมาได้ ก็รู้ว่าแพ้ยามันไม่ไม่ไม่ตายก็โอเคค่ะใช่
อืม
หนูไม่รู้รายละเอียดว่ามันต้องทำยังไงแค่รู้ว่าต้องต้องอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ค่ะ
อืมอืม เอออันนี้คือเราตั้งใจไปเองหรือว่าทางคุณแม่แม่
ไม่ไม่ไม่ค่ะหมอบอกว่าต้องทำค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อเพื่อเช็คว่าแพ้อะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ขึ้นแน่นอนค่ะ รายละเอียดแบบสิ่งที่ต้องทำยังยังไม่แน่ใจค่ะ แต่ว่าแค่แค่รู้มาคร่าวๆว่า
เออ
เป็นอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วก็อะไรที่แบบว่า
อ่า
คือหนูอะยังคาดไม่ถึงเลยค่ะ <laughs> ว่าเขาจะให้ทำประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีไปทำนู่นทำนี่แล้วในระดับหนึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะได้เห็นใช่ค่ะ
อืม อืม มีช่วยดีไซน์ในเรื่องของโชว์กับพี่ Nadech ด้วยไหมคะลูก
อืมคือจริง ๆ เรื่องคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
Nadech เคยคุยกับหนูมาหลายปีมากๆแล้วว่าเขาอะอยากทำเขาอยากอยากอยากมีโชว์ของตัวเอง
อ่า
ไม่ได้เพราะว่าเขาอยากจะแสดงแต่ว่าเขาแค่อยากให้ทุกคนได้ได้สนุกไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาวางความฝันไว้เยอะมากแล้วยากมาก
อืม อืม เออ
รู้ว่าเขาเครียดมากเลยค่ะ แล้วเขาแบบซ้อมคือพี่
อืม
Nadech ก็ทำงานหนักพอกับหนู แต่เขาก็หาเวลาหลังเลิกงาน ซึ่งก็สี่ทุ่มขึ้นนะคะก็ไปไปซ้อมไปทำนู่นทำนี่เติมเติมความรู้เกี่ยวกับการเต้นการร้องเพลงการเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เขาตั้งใจมากๆ ก็พรุ่งนี้น่าจะน่าจะเต็มที่อืม
เออ
นี่มันนี่มัน พี อาร์ ส่วนตัวชัดๆเลยนะเนี่ย
นี่ แล้วเวลาด้วยสายตาพูดแบบรู้เลยว่าพี่ Nadech ตั้งใจมากอย่างนี้
เปี่ยมด้วยความรักจริงๆ อันนี้เราเติมเอง <laughs> ยังไงญาญ่าพูดว่าพี่ Nadech ตั้งใจขนาดนี้แล้ว อย่าลืมไปดูคอนพี่
ค่ะ
Nadech กันด้วยนะคะ
ไม่ต้องทำเสียงแบบญาญ่าดาว
อยากเป็นญาญ่าบ้างไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ ได้
The Real Nadech Concert ของเรานะคะ
ค่ะ
สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ที่ Royal Paragon Hall นะคะ บัตรมีตั้งแต่ ห้าพัน สี่พันห้าร้อย สี่พัน สามพันห้าร้อย สามพัน สองพันห้าร้อย แล้วก็ สองพัน บาทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดจำหน่ายบัตรกันในวันที่ สามสิบ แล้ว สามสิบ มีนาคมนี้นะคุณผู้ชมค่ะ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา อย่าชะล่าใจเพราะบัตรหมดเร็วมากแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ